โอ้โหหูหูทางเสียงซับคักหลอ่อนพอดีงามเนาะซับเนาะสบายดี สบายดีเอฟซีทุกคนเมื่อนี้บ่าวซิดกับสาวรอเทิงสิพาเอฟซีทุกทคนไปหาหน่อไม้ไผ่เนาะหลังจากว่างปะว่างมาหลายมือเนาะพ้นตกแน่เมือม่อนี้บ่าวซิดกับสิพาเอฟซีทุกทคนมาหาหน่อไม้ใครจงได้ก็ขอฝากช่องในเดอ้อฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้บ่าวซิดในเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเห็ดคลิป ออาบอ่ว่าหลายเนาะบัดนี้ไปพากันไปหาหน่อไม้ไผ่นํากันเลยเช้งชเช้าเช้งเพิ่นก็ขุดหาอยู่เนาะนะยยไปๆ พอแล้วพี่น้องเอ้ยพอน้อนาใหม่แล้วมาจับดูมังได้เนาะเดะเห็นอะไรแล้วมาค่อ้ๆงามๆเลยเดะ ผชมเนาะขาวงามเลยโอเคนอนนี่ละแซบท่านผสมเห็นอีกแล้วนอนงามเลยงามเนาะ นีกวะใช่ใช่ให้เข้าเบิงน,นำ้ำโอ้ตัวงา,งาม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 หน่อยนี่พอดีแซบเลยนี่ าไปต้มเอาไปแกงนี่แสบหวานเลยหนาวแบบนี้คลับคักแล้วลองเขี่ยเบิ่งดูลองเขียเข่ยเบิ่งดูโอเคสิบมีแล้วนะเนาะอ่อทอมทอมทอมสิบบมีแลวทอมหมด นี่ทผสม้มผุดขึ้นมาจากดินเลยนี่งามๆนี่นะคือสิ่งใหญ่อยู่ได้คีอสิ่งใหญ่อยู่ตามเบิ่งนเปินผุดออกมาเนี่ยเนาะ Nhay nàng nàng nhà ngâm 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 hai nhà nàng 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 นี่เห็นหนอนหนึ่งนอนหนึ่งนอนนี่เพิ่นขึ้นสียากกระดันเนาะโอ้บ่ได้กระดันกระดันอาลีนอนนีน่อย,อยากเป็นแมงนอะนท่านผู้ชมเนาะนอนเจาะเรียบร้อยแล้วยังอีกนอนหนึ่งเน,ะนงาะห,หนึ่งเห็นขาวๆอยู่นะคือสีงามเนาะ ็ือเอามาแกงแสบคักหลายเอ้ยเด้ซับเลยซับเลยบ่อืมว้าวงา,งามเลย แน่เนเลยนอนเน,เนึ่งแม่พ่ออีกนอนหนึ่งไปควันไอ้พวกเพุ่นเบิ่งน้ำดูไปคอยอันนี้เห็นบอ่อข,ขาวๆเลยนะงงขันบอ่อคาก,ก็ละนอนนอนอเป็นแม่งเมื่อกี้นี่คึ้นิ e ม e n t ซ้ำนอนในกอเดียวเนาะนี่ได้สองนอนเนาะทุกคน จะชินะ้นใหญ่ได้เ่ยโอ้โหงามายงามายเอาไปต้มไปแกงนี่โอ้ยแสบขักหวานขักเลยนี่เอาวถมบึงถมแล้วเขี๊ยวเคี๊ยวเขี๊ยวบึงกันก่อะไรอะไรจึงถม không không, nó đã xong nò, ông nò, con sẽ bên sám nò nó con nò này con này tao màn bên mang thử ngon cho con để xong nò ngon ngon lời này đó. Đó. Ein bisschen um. Kot, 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 kot. Na, oh. พอได้โย่พอได้โย่ืมโอ้ฟังเสียงซับคักรลายอ่อนพอดีงามเนาะซับนนเนาะเออโอ้งามายงามายเขียาให้อีกมึงดูยังาขาวๆกี่นิ้วแมนบ่ รุ่มนะมันนะโมเมนเด็กโมเมนตดเเออกะต่อคิดว่านกไม่เนาะกะต่เอเย็นกับขาวทๆทมๆทมทมล่ะอืมโอเคน้านอนอเคี้ยวผินปงขึ้นมาเนาะ นอง,งามเลยนะขัดลายขัดลาย <c oughs> ได้โอ้งามอีลีงามอีลีงามอีลีทุกคนเอ <c oughs> ้ยขัก FC เด้อที่เข้ามาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบาสิตกับสาวเราทึงน่เดอ้อนี่หน่อใหม่งามๆเลยทุกคนเ,เมื่อต้มนี่ก็จะขักหลนี่นี่มาเห็นหน่องามเนาะเป็นเกิดอยู่จอมตะพังงามขักรหลหน่อออกมาหน่อใหญ่แล้วนี่ ชใช่ใล้วใช่ยัยงไม่พึงนะอะมาดีเนาะขัดเลยเกิดอยู่ตะพังทำฐานสมเลยน่ะขืนคุดเอาอยู่ตะพังอพอแล้วพอแล้วพอหน้าใหม่แล้ว นี่เห็นบอกเห็นกันบอกขา,ขาวๆจวดเลยจักไงจัหน่อยเนาะอะบมันบอเห็นซับมั่วไปเด้ช่ไหม มาแล้วอนอพอด,ดีขักพอด,ดีเอาไปต้มนอหวานๆเลยสำนี่นะขักอะไรได้เนี่ยแซบๆเลยเนี่ยขุดหาบาุญกินก่อนอเคยังเขยังมีอีกนอเนาะ พิชิโมมีแล้วถมขึ้นเอาควดคุยเกาา่ทาท่านท่านผู้ชม,มจิบรถโอ้โหเห็นบ่เห็นบ่เหมือนกันบ่นี่โอ,โอ้โหขาวไอ้ช่วยเลยมันก็นางามอ่ะ มางามแทนหละงามงามเลยนี่เนาเขาไปช่วยเลยงามขักลายมีอีกบก่ผมก่อนทมก่อนก่อนหาก่อนหาก่อนหา คร่าวๆเลยอยู่ลุมนะซับเลยได้ปะซับออกก็ตัวนี้นะ น,นอล่มเนะอันนี้นอล่มนะโอ้งามลร้งามราลาในในร้แก่โพดใช่เลยแก่โพดพอดีงามว้าวงามอีลีขากอีลีงามลร้งามลร้ เนาะผลงานของบาซิสกับผู้สาวละเทิรเมือนนี้เนาะพอได้พอกินอยู่เนาะทุกทุกคนฝากในเดอ้อ f อซที่น่าหังทุกทุกคนถ้าเข้ามาเบิงแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาซิสในเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาซิสกับสาวลาเทิงเหตุคลิปในต่อไปเนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมมาวันนี้บาซิสกับสาวลาเทิงกับสีคอจ้าคิปเพียงเท่านี้ อย่าลก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอสิตกับชาวเราเท่งในเด้อไปพบกันในคลิปต่อไปสบายดี